มาจ้า คั้นแล้วแล้ว ใส่ถุงบัดนี้ บ่เห็นถุงฮ้อนอันคือบ้านเฮาแหม ใส่ถุงอัน อันนี้ก็บ่เสียดอกหวา เคยห่ออยู่ ใส่ถุงอันนี้ก็บ่เสียดอก แต่ว่าบักพริกหน่วยใหญ่ใหญ่ เบิ่งดู ได้หักเคิ่งเอา บักพริกได้หักเคิ่งเอา ใส่ยากยาก ย้านมันแทงถุงขาด หมุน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 จ้ะ เด้ <laughs> สั่นให้มันแน่นๆ จ้ะ ให้มันมาอยู่ก้นถุง ให้มันแน่นๆ มันจั่งแข็งดี ตั้งนึง ก้นมันแหลมๆ <laughs> ได้ห่อส่ำนี่ล่ะจ้า ได้เฮ็ดแล้วได้อยู่ 15 ห่อนี่ล่ะ ห่อใหญ่เติบเนาะ บ่มีใบตองพัน <laughs> คันมีใบตองพันสิได้หลายห่ออยู่ <laughs> มันได้เอาใส่ถุงพัน มันเหลียวเห็นมา มันเฮ็ดน้อยบ่ได้ <laughs> คันมีใบตองก็สิได้ห่อใหญ่อยู่ แต่เปิดออกแล้วก็สิส่ำนี่แหละ บัดรุ่นสิซื้ออันใบตองมาพี่น้อง มันจั่งได้หลายห่อ <laughs> ก็เฮ็ดเป็นอยู่ดี บ่เฒ่าถิ่มซื่อๆ เด้ล่ะ ก็เฮ็ดเป็นอยู่ แนวกินก็ได้ <laughs> ก้นมันแหลมๆ จ้า มันจั่งสวย ห่อละ 20 เลย เอา ซุมใส่ใบตองเพิ่นขายห่อละ 10 เฮาขายห่อละ 20 ได้วาง 15 ห่อนี่ล่ะพี่น้อง เดี๋ยวมันเป็นเราค่อยมาเปิดซิมนำกันจ้า สวัสดีจ้า